อ๋อ อ๋อ
นะลงมาดูดิมีอะไรเยอะแยะเลย ปราสาทพี่เอ๋ยน้อง
โอ้โห เออคราวนี้เราจะไม่เล่นเนื้อเรื่องแล้ว เราจะมาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
ใครให้กดวะ
เย็ด โอ้ตื่น Far Cry 3 Far Cry 3
ตอนแรกมันให้มานี่ก่อนนะ
เออแล้วเราไปตลอน
แต่เราไปไหนเราไปไหน
เราไปโดนลาวาตายเลย
ที่จริงอ่ะไม่ใช่ด้วยที่จริงมันให้มานี่
นะ มาไหนวะ
โอ้ยไอ้ฟาร์มเฮาเอ้ย
นี่ครับเริ่มต้นแมปนะครับ ตอนแรกเราถือว่าเป็นฉากก็แล้วกันนะ <laughs> ฉาก ก็ใช้ได้ นะ ไปเถอะพี่ยามเราออกไปจากที่นี่กัน
คนดี
เดี๋ยวเราไป
ที่เป็นแฟน
ผจญภัยต่อ
ด้วยความขาด ป่าขายสาม
ต้องถ่ายรูปไว้เลยเนี่ย
ขึ้นทางไหนอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวพี่ห่อไปถ่ายรูปฝาขาย
อย่าเหาะครับ
ไอ้ห่อก็ได้โดดไปก็ได้ นู่นอ่ะโอ้ไม่เห็นอ่ะมันมีอะไรโน่นอ่ะฝั่งโน้นไม่เห็นอ่ะ
กริง อะไรอ่ะ
โน่นอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
แต่เราไม่มีบล็อกเลย
เฮ้ยเราอย่าได้เพิ่งไปเลยเราไปที่อื่นต่อครับ
ไป
ไปที่อื่นต่อครับ
ต้อง
เฮ้ยทำไมเสียงกระตุกวะเน็ตจะหลุดหรือไง เฮ้ยนี่ที่ไหนอ่ะ
ยังไม่ ยังชอบแบบ
โอ้ อันนี้เอาของไปหมดเลยเหรอ เฮ้ย
โอ้ หมด ไม่มีอะไรเดี๋ยวอ่ะมีแต่โด
เหรอ เหรอ ไปครับวันนี้ครับออกมาข้างนอกครับ เฮ้ย
ไม่เสียงเพลงเนาะ
เดี๋ยวต้องจิกก่อน มาไม่พอต้องจิก มันมีบุ๊กให้อ่านนะเนี่ยแต่เราอ่านไม่ออกอ่ะ เห็นไหม
ดีป่ะ
อะไรเนี่ย เอกไข่ แล้วออกมา อะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องว่ะเฮ้ย มันมีกล่อง Enderman ไว้ให้อันนี้เปล่า ให้แบบใส่ของแล้วก็วาร์ปอะ นะ เนี่ยเราได้อันนี้มาแล้วอะที่มันบอก เฮ้ยเราไม่เล่นตามนี้เดี๋ยวเราจะซุยเลย อยู่ไหนเนี่ย
ผมต้อง
อยู่ไหนอะ เฮ้ย มานี่ มานี่ ออกมาข้างนอก แล้วไปที่อื่นต่อ ออกมาสิ แมปก็ไม่มี โอ้ย frame rate ตก นี่พี่อามทางนี้พี่อาม แม่งเอ้ยดาบหายหมดเลย
Connection lost.
นั่นไง ผมว่าแล้ว เน็ตหลุดครับ มานี่ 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 เน็ตหลุด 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 เราต้องสื่อสารกันทางนี้ก่อน เฮ้ย ได้ละ มา เฮ้ย ชิบ โอ้ นี่มันน้ำตกครับ
Connected. User entered
โอเค มาละ มายังวะ มาปะ โอ้โห ไม่
แป๊บนึง
เฮ้ย shit บุ้ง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  ให้สิ อ้าวเฮ้ย คนแกะ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยตกใจ โอ้โห ตกใจหมดเลย ปลาหมึกเหรอ จะหลอกกูเหรอครับ เฮ้ยเฮ้ยน่ะ
โอ้
ฮะ
ที่ไหนวะ
เนี่ยอยู่มุดน้ำอยู่เนี่ย เฮ้ย มันมืดแล้วไม่ มันจะมีพวกเสื้อแดงมาแล้ว เฮ้ยมานี่มานี่
อ๋อ ไปดิ
โอ้
ไปไม่เห็น
นี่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 
TNT ไม่เห็นนะ
กด เออนี่แหละเฮ้ยถอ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 ย ตุ่มโอ้นี่คือ ทางเบิร์ครับ เก็บเก็บเก็บ โอ้นี่มัน โกดัง โกดังโกดังยานี่เนี่ย
รังโพเสื้อแดง
โอ้กระตุกว่ะ โอ้ย เอ้ยไอ้วัดไอ้วัดไอ้วัดโอ้ยโอ้เห็นหน้าวัด
โอ้ยวัสลีน
เห็นหน้าวัดแล้วกระตุก เก็บหน้ามันมา เก็บหน้ามันมายังจะมีหน้าให้กูดูอีกเหรอ กูเกลียดมึง
เออ
เอามา เฮ้ย ประตูหมาเอ้ย ออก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  เฮ้ย โอ้โหแม่งเจอกล่องนี้ไม่เคยได้ของ มาครับมาทางนี้ครับ
เอ้ยทางนี้ดิมันขึ้นไปไหนเนี่ย
โอ้ยกระตุกเอือ เอือ เอือ เอือ
เป็นไร
กระตุกกระตุกไหนทางไหนทางไหน
หายกระตุกยังทางนี้
นี่ บุกลุยล่าฆ่ามันเลย ไปขึ้นไป frame rate ตกจังวะ map นี้รู้สึกจะทำให้ frame
มันกระตุกกระตุก
rate ตกนะครับเดี๋ยวน้องปรับกราฟิกมัน
เฮ้ยโอมเหยียบเหยียบอะไรประตูว่าแล้ว
เฮ้ยเหยียบอะไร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 โอ้
ว่าแล้วมันต้องเหยียบ
เหยียบ
รู้ยังว่าเหยียบอะไร
โอ้ รู้แล้วเดี๋ยวโหเมื่อกี้ กำลังจะปรับกราฟิกเลยอะ แป๊บนึงนะ
แหม ไปอยู่พอดีแล้วเหยียบค้างไว้อีกนะ
อะไรอะปรับตรงไหนวะ
ระเบิดไง เดินดีๆดูหน่อยโอ้โหเมื่อกี้พี่อุตส่าห์เหยียบเหยียบ แม่งเหยียบเข้าเต็มขาเลย
โอเค เออเอาภาพอย่างนี้เนี่ย
ขึ้นมาเลยขึ้นมา
โอเค
เออ ขึ้นมาเลย
เอ้ย
เอ้ยเกือบ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เดินดีๆดูด้วย
มันเป็นยังไงวะ
ก็มันเป็นปุ่มอ่ะปุ่มให้เหยียบมันเปิดประตูอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ที่สปาว
ห้องอยู่ไหนวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไหนวะ
มา frame rate ไม่ตกแล้วเขาเนี่ยอ้าวเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โหไม่ตก
อ๋อนี่
ไม่ตกเหรอ Fast normal short tiny เอา short ดีกว่านะ โอ้ ไม่ต้องมองอะไรไกลหรอก ขึ้นไปเร็วเหลือเกิน ไปไหนอะเฮ้ย
ก็ขึ้นมาลง
โอ้
ทางไปนะแม่
เฮ้ยนี่ไงคือสะพาน
สะพานไทยลาวอุ้ย
เขานี่ เราถึงไหนแล้วเนี่ยตอนนี้ กดออกไป
เอ้า
ครับอะไรครับ
โอมอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ไปเข้าไปดูบ้านหลังนี้หน่อย
ไหนหลังไหน หลังไหน เข้าไม่ได้ประตูมันล็อก
มันก็ขึ้นนี่แม่
เออฉลาดนี่
ขึ้นทำไม
เฮ้ยนี่มัน อ๋อ ไหนครับไปทางไหนครับ
นี่ไงเข้าได้
นี่ไงโอ้โห โอ้นี่มัน ด
ครับ
งผลิตไอซ์นี่มา โอ้ นี่มัน ไม่ธรรมดานะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดู อะไรวะ
อุ้ยไม่ทัน เอาองค์เก็บกระดาษไว้ เดี๋ยวพี่ถือเข็มทิศ
โอเค กระดาษเอาไว้ทำอะไรเช็ดตูด ทุย เอาไว้ทำอะไรวะ
ได้ ดูเหมือนกัน
เก็บตะวัน
โอ้โหแม่งโล่งโจ้งเลยน่าจะขึ้นมาทางนี้
โอ้โห เก็บมันมาเก็บไว้ในใจ
ลงไป
เก็บตัวเอ้ยไม่ใช่
จะลงทำไมขึ้นมา
เฮ้ยลุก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 นี่เป็นไง โอเคออกไป นี
แม่มันมี่ไอ้นี่ขึ้นเหรอ
ไป เปิดแมปครับเปิดแมป เปิดแมป อ๋อตันเนี้ย ชิบหาย ขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ
เปิดแมปแล้วเห็นอะไรบ้าง
ไม่เห็นอะไรเลย
ทำแผนที่ได้ไงโอมกระดาษอะ
เออไง แต่มันต้องใช้อะไรวะทำยังไงอะ เออทำไงอะ จำไม่ได้วะ เฮ้ย กล่องครับ
เข็มทิศกับกระดาษ
เออเข็มทิศกับกระดาษใช่ใช่อ๋อรู้แล้วเอาเข็มทิศมาเอาเข็มทิศมาเอาเข็มทิศมา เออนี่ ก็ครับเอาเข็มทิศไว้ตรงกลางถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ป่าวะ นี่ไง ได้แล้วแมป โอเค
เปิดแมปดิเปิดแมป
แค่เปิดแล้ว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 
ข้างบนมีน้ำอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ นิวยอร์กเหรอทุย เออเราต้องไปที่ไหนอะ ไปที่จุดสีโอ้โหเสียงครับเสียง
มาเสียงเป็นเอกลักษณ์ว่างั้น
ได้แล้วแมป
เสียงมันช็อตนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงเมื่อกี้เสียงมันในนี้ เสียงน่ากลัว มา
เหรอ
เราต้องไปที่ไหนอะตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
เอ้าซอมบี้วาร์ปมาหาต่อหน้าเลย
ไหนวะ ขึ้นเขาหรือเปล่า
ไป มาทางนี้กันดิ ข้างบนมันมีน้ำอยู่แล้วตรงนู้นน่ะไอ้กลางๆอะแมปอยู่ตรงนู้นอะ เห็นปะ
ไหนอะ
นี่ตามพี่มา โคตรแหลกเลย
โอ้ ไม่
เลิศรู้แค่คนบนพื้นดินสา
ไม่ใช่เจ้า
ชาย ที่ทำให้นู่นนะอยู่นู่นนะไม่เห็นอ่ะ
ไหนไหน คือไหน
ขึ้นไปบนหลังคาได้หรอวะ
ขึ้นได้ดิถ้าเรามีความมุพอ มุมานะ
นั่นแหละ นี่ไงโอ้โหมันมีบันไดขึ้นไปอยู่ ไม่น่าโง่
โอเคเปิดขึ้นไป
เอามาทำไม
น้ำเอาไปทำบลือ ทำบลืออะไร อันนี้มันเอาโอ้ยติดใหญ่ พยายามอยู่ไหน
เอ้ยเพิ่งเอาทอสอยู่
ทอดอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่มั่ว ไม่ทันอีกแล้ว นี่ไงที่ผิงเอามาผิงหรือเปล่านี่เนี่ยมานี่เตาผิงเนี่ย เมื่อกี้ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
หนึ่งก็คือนี่สองก็คือนี่สามก็คือนี่
อะไรวะอะไร
นี่ไปเก็บดิ
แล้วมันให้
ทำต่อก่อนเดี๋ยว
ทำอะไรอ่ะ
เดินดู
เฮ้ยบ้าละ มันให้ทำหมดเลย ถ้ามีกล่องครับ ก็พอจะรู้ มั้ง